งามวงวาน วิ่ง ยาวนั่นแหละครับจนมาถึงวิภาวดีรังสิตตัดกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็วิ่งไปตามแนวถนนงามวงวานตลอดทั้งแนวเนี่ยนะฮะ ไปจนถึงแยกเกษตรผลโยธิน อันนี้เรียกว่าตอนที่หนึ่งหรือว่า เอ็น หนึ่ง นะครับ
นะครับว่าเราทำต่อหม้อไว้ชาวบ้านผ่านไปก็บอกว่านี่คืออะไรข้อมูลที่บริษัทที่ปรึกษาได้ไปศึกษานะครับ
รอไว้
ปรับไปปรับมาดูแล้วดูแล้วนะครับก็อยู่ในแนวตรงนี้
มีการให้สัมภาษณ์ว่า ถ้ามีปัญหาก็จะตัดตอนประมูลนะฮะท่านรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์เองเรามีนิสิต
ครับ
สามหมื่นห้าพัน คนนะครับที่มหาลัยเกษตรเพราะฉะนั้นจะหนาแน่นหรือไม่หนาแน่นก็คิดเอาเอง
ครับ ครับ อืม
บุคลากร หกพัน
ครับ
มีนักเรียนโรงเรียนสาธิตอีก สามพัน
อืม
ยังไม่นับข้าราชการกระทรวงเกษตรที่อยู่แถวนั้นเองนะฮะ
อืม
เพราะงั้นผมคิดว่าการเสนอแนวทางแบบนี้เนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นผมไม่เคยเห็นที่ไหนนะที่จะมาใช้พื้นที่ของสถานศึกษาอย่างนี้
อืม
ยังมีแนวทางขึ้นทางขึ้นไปเฉียดโรงเรียนสาธิตอีก
ฮะ
นะครับ
อ่ามีทางขึ้นลงด้วยนะฮะที่นี่
ผม ครับครับเสนอผมคิดว่า นี่เป็นมหาวิทยาลัยนะครับท่านมาชี้ที่เอาไปทำอะไรต่ออะไรได้ยังไง
อืม อืม
ทุกอาคารของเราเนี่ยใช้ในการเรียนการสอนทั้งนั้น
ครับ
เลย
ฮะ
รูปนี้นี่เฉียด <laughs> เรามีอาคารเรียนตลอดนะครับ
ฮะ
นี่อาคารปฏิบัติการคอมพิวเตอร์
อ่า
อาคารคณะบริหารธุรกิจ
ครับ
ตลอดแนวเลยครับ
อืม
จุดใกล้สุดนะครับจากต่อหม้อของท่านนี่จากแบบของท่านเอง
อืมอืม
ท่านเสนอ เจ็ดเมตรนะครับ
ฮะ
จากอาคารเรียน
กับตึก
ครับต่อหม้อเราเสียที่อีกสิบไร่
อืม
เราจะเสียที่ประมาณสิบไร่ผมคำนวณมาให้หมดแล้ว
พอมาถึงช่วงแรกจะเป็นตอม่อคู่นะฮะ
ต่อหม้อคู่ครับ
แล้วพอไปช่วงนี้จะเป็นตอม่อเดียว
ต่อหม้อเดียวเลยเอียงมาทางด้านนี้เลย
เอียงมาทางฝั่งเกษตรฝั่งเดียว
ทิศเหนือทิศเหนือเลย
แล้วมันล้ำที่เข้าไป
มีสิทธิ์ตกลงมาจากทางด่วนได้เนี่ย
อ๋อ
เราจะยอมให้นิสิตไปนั่งเล่นไหมยังไปนั่งดูหนังสือไหม
แหล่งไหนก็ตามครับที่เป็นแหล่งชุมชนนะครับที่จะทำให้การจราจรนั้นเป็นแหล่งผลิตที่ออกมา
ครับ
ให้เกิดการจราจรติดขัดบนถนน
อืม
เราจะให้ทางด่วนลงไปครับ
เข้าใจฮะ
แล้วก็ขึ้นด้วยครับ
ฮะ
ทางขึ้นทางลงที่ท่านเลือกเนี่ย เฉียดกับโรงเรียนสาธิตเลยนะครับ
อืม
และเป็นบริเวณในมหาวิทยาลัยไม่ใช่ที่ว่างเลย
อืม
ไม่ใช่ที่ว่างเลยมีอาคารวิจัย ขณะนี้นะครับท่านไปเลือกเลือกเอา
คือไอ้ที่พูดนี่คือปีกของทางใช่ไหมฮะไม่ใช่ตอม่อใช่ไหมฮะ
ทางด้านทางด้านถนนทางขึ้นนะครับทางด้านถนนนี่
วิภาวดี
อ่า
เวียริมวิภาวดีเลย
อ่าริมวิภาวดีนะฮะ
ครับก็
มันเป็นทางขึ้นทางลงแต่เข้าไปกินเนื้อที่ของมหาลัยไหมฮะ
พอกินแน่นอนเลยครับ
อ่า
ก็ไปชี้ในมหาลัยเลยล่ะครับ
อ่านี่
เออผมว่าไม่มีที่ไหนก็มาขึ้นลงในมหาลัยมั้ง
มองเห็นทางด่วน
เออ
มองเห็นทางพิเศษแต่ขึ้นไม่ได้
ครับอืม
ผิดหลักการครับ
ฮะ
ครับผมก็ขอความกรุณาเท่านั้นเองนะครับในฐานะที่ดูแลสถาบันการศึกษานะครับ ผมไม่คิดว่าจะมีที่ไหนก็ไปชี้ที่ในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยมาทำทางขึ้นทางลง
อืม
ผมว่าไม่อย่างนั้นนะครับ
ฮะ
หน้ามหาวิทยาลัยบนขอบถนนวิภาวดียังมีที่อีกเยอะแล้วนะครับ
ฮะ
มีมีมีอาคารที่ทำการด้วยนะด้วยซ้ำไป
อืม ฮะ
แต่นี่ชี้ว่าง่ายๆเลยในมหาวิทยาลัยมันคงง่ายดี
อืม ใครไปชี้ฮะ
ไม่ทราบก็ต้องต้องถามท่านผู้ว่าท่านมอบไปใครไปชี้
คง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 ไม่ใช่ชี้
วิศวกร
ครับ
ถ้าทางการทางพิเศษยืนยันไปต้องเอาแนวทางนั้นท่านขุดอุโมงค์เลย
เออ ขุดอุโมงค์คือ
แนวทางที่สองขุดอุโมงค์ตั้งแต่พงเพชรมา
คือถ้าใช้แนวเดิม
ก็ขุดอุโมงค์ไป
ขุดอุโมงค์จบ
ครับ นี่คือการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคในในกรุงเทพมหานครในประเทศไทย
กำลังบอกให้เสียสละใช่ไหม
ทุกส่วน ถ้าทำอุโมงค์เนี่ยนะครับมันจะต้องใช้ทั้งไปและกลับนี่นะครับมันจะต้องมีอุปกรณ์ที่จะต้องระบายด้วยมันจะต้องไปปล่องโผล่ขึ้นอยู่ดีครับ
ระบายอากาศ อืม
ต้องไปโผล่ขึ้นด้านไหนต้องดูสาธารณูปโภคต่างๆที่อยู่ใต้ดินที่มองไม่เห็น
เออ
นะครับถ้าโผล่ด้านเกษตรศาสตร์ผมต้องเวนคืนก็ต้องหนักกว่าเก่าอีกมันต้องไปโผล่ในมหาลัยต้องไปโผล่ปล่องนะฮะ
อืม
นะฮะอันนี้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวที่ปรึกษาเราไปดู ที่ผ่านมาในโลกเนี่ยที่ทำกันนะครับมันก็จะต้องมีการระบายอากาศ
ฮะ
นะครับที่เป็นปล่องขึ้นมาเพราะฉะนั้นการเวนคืนก็ต้องยิ่งหนักขึ้นไป
ฮะ
ยิ่งกระทบหนัก
ผมไม่ค่อยกังวลเรื่องปล่องอ่ะมันคงไม่มี diameter สี่เมตรอย่างนั้น
ฮะ
นะครับคงไม่มีขนาดตอม่อสี่เมตรอย่างนั้นนะครับ
อ่า
ผมว่ามันเล็กกว่า <laughs> มันเล็กกว่าตอม่อที่จะมา
ยังไงก็ดีกว่าแผงลอยฟ้า
ผมคิดว่ามันดีกว่าใครจะการันตีท่านผู้ว่านั่งอยู่ตรงนี้รับรองได้ไหมครับว่าจะไม่มีรถตกลงมา
เออ ฮะ
จากทางด่วน
เออ พอมาถึงวิภาวดีปุ๊บแล้วมุ่งไปตรงงามวงวานช่วงมหาลัยเกษตรเนี่ยนะฮะเป็นช่วงที่แคบที่สุดเลย พอไปถึง แยกเกษตรตัดกับพหลโยธินเพื่อจะไปเกษตรนวมินทร์ไปนวมินทร์อันนั้นก็ยังกว้างเพราะเป็นถนนใหม่
กรณีของมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเราจะทำเป็นรูปแบบของการขยับมาอยู่ตรงกลาง
อ่า
นะครับตรงกลางถนนงามวงวานเลย
บาทตรงกับมหาลัยเกษตรศาสตร์ถูกไหมฮะ
ครับและเสร็จเรียบร้อยก็ในส่วนที่พื้นที่ที่จะต้องกระทบนี่อาจจะมีบ้างเพื่อทดแทนในส่วนที่ต่อหม้อไปปักอยู่ตรงกลาง
ครับ อ่า
นะครับอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกับกรมทางหลวงในฐานะเจ้าของพื้นที่
ครับ
นะครับว่าเป็นอย่างไรอันนี้ก็เป็นแนวคิดหนึ่งครับคุณสรยุทธ์ครับ
ฮะ อ่า เนี่ยนะท่านผู้ชมอ้าวแนวทางนี้เป็นไงฮะท่านอธิการ
เอ่อถ้าให้ผมเลือกได้ผมเลือกอุโมงค์แต่ว่าอย่างนี้ก็ยังดีกว่าคืออย่างน้อย มันก็ไม่มาเฉียดเจ็ดเมตรอย่างนี้
อ่า
ก็อาจจะห่างไปสัก สิบกว่าเมตร
ฮะ
ครับห่างออกไปหน่อย
ถ้าอย่างนี้ก็พอไหว
ในความในถ้ามองในแง่ของความปลอดภัย
อืม
ไม่ดี ยังไม่ดี
อืม
อันนี้เราก็จะออกแบบตรงนี้
ฮะ
มันขึ้นอยู่กับผู้ขับมันขึ้นอยู่กับ speed limit
อืม
เรา control ได้ไหม
ฮะ
อย่าลืมว่ามวลคูณความเร็วมันเยอะนะฮะมันเป็นโมเมนตัมนะครับเพราะฉะนั้นก็
อืมอืม
ผมก็
คือถ้าถามอ่ะทางนี้ก็ไม่ชอบอ่ะพูดกันตรงๆแสดงความคิดความเห็นเนี่ย
ถ้าให้ผมเลือกได้ถ้าให้ผมเลือกได้ผมขอไปดูโมจะประหยัดเงิน เพื่อให้เยาวชนของชาติมาเสี่ยงกับความปลอดภัย
ทางขึ้นทางลงถ้าเป็นโมเดลนี้
ครับก็ก็คงจะ
คือยังไงก็จำเป็นต้องมีใช่ไหม
ก็ต้องมีครับก็ต้องมีทางขึ้นทางลงให้
ถ้าพูดได้ชัดก็คือว่าทางขึ้นทางลงตรงเกษตรตัดกับวิภาวดี
ครับ
จะต้องมีทางขึ้นทางลง
ครับ
ผมว่าพื้นที่ของถนนวิภาวดีเนี่ยมีพื้นที่พอนะซึ่งผมคิดว่าวิภาวดีก็การทางพิเศษดูแลอยู่มันยังมีพื้นที่อยู่ไปดูได้เลยครับของจริงตรงบริเวณที่ที่จะมาเอาพื้นที่โรงเรียนสาธิตนะครับนอกรั้วมีพื้นที่อีกเยอะเลย
อ่ะมีไหมฮะ
ทางนู้นก็ของกรมทาง
อ่า
กรมทางครับของเราของเราไม่มีฮะพื้นที่ตรงนั้นของกรมทางที่ทำของโทเว
ผมว่าก็ คือ ผมคิดว่าที่ที่เป็นของกรมทางอย่างที่ท่านผู้ว่าพูด
ก็คงจะต้องเป็น
อืม
เนี่ยกับที่ที่เป็นสถาบันการศึกษาเนี่ยผมว่าชั่งน้ำหนักดูแล้วกัน
อ่า
นี่ติดกับโรงเรียนนะฮะ
ฮะ <coughs> อุโมงค์ มันจะแพงกว่าเยอะไหมฮะ
ก็คงเยอะแหละครับคือเราคิดว่าในเรื่องของหนึ่งก็คือเรื่องต้นทุนนะครับ
อืม
ต้นทุนในการดำเนินการนะครับของทางพิเศษในบ้านเรานี่ยังผลการศึกษาแล้วนี่ยังเห็นว่าเรายังทำยกระดับก็ยังคุ้มกว่าคุ้มค่าทางเศรษฐกิจมากกว่า
อืม ความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ อ่า
อันนี้เป็นอุโมงค์ของญี่ปุ่นที่ลงไปนะครับ โตเกียวเบย์นะครับที่ลงไปใต้ทะเลก็ลักษณะทำกำลังจะทำให้เห็นว่าเมื่อมีอย่างนี้ไปกลับอย่างนี้นะครับมันจะต้องมีอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยอย่างนี้ด้วย
อืม
นะครับ
เป็นจุดๆนะครับมันไม่ได้ตลอดแนว
ใช่ฮะ
ไออาคารที่พูดเนี่ยอาคารด้านนี้นะฮะเป็นจุดๆนะครับ
ฮะ อ่าใช่ฮะ ครับ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นทางที่การจะเห็นว่าอุโมงค์ดีที่สุด
ปลอดภัยที่สุดในความเห็นของผมนะฮะความเห็นของประชาคมของเราที่คุยกัน
อืม อืม
ทางภาควิศวกรรมโยธาก็เสนออย่างนั้น
ครับ
ของมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับ
ฮะ
เราเรา เราคงคำนึงในเรื่องของ จุดคุ้มทุนการดำเนินการเรื่องของการลงทุนนะครับ
อืม
นะครับว่าทั้งหมดนี้อย่าลืมว่าการทางพิเศษดำเนินการนี้โดยเงินของการทางพิเศษเองนะครับ
ครับ
การทางพิเศษต้องไปกู้แล้วมาดำเนินการเอง
อืม
เราต้องศึกษาผลตรงนี้ว่าผลตอบแทนทางเศรษฐกิจเป็นอย่างไรนะครับเป็นยังไงคุ้มหรือไม่
อืม เออ
มันตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของของการลงทุนนะครับ
ในแง่ของการทางก็คงต้องดูขาดทุนกำไรแต่ผมว่าในฐานะที่รัฐบาลท่านดูแลประเทศอยู่เนี่ย
ฮะ อืม
ท่านต้องดูแลความปลอดภัยของชีวิตของเยาวชนของชาติที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติในอนาคต
ฮะอืม
เงินน่าจะเสียได้สำหรับความปลอดภัยของเยาวชนสูงตั้งสามสิบเมตรเนี่ยนะครับ
อืม
การันตีได้ยังไงคือปกติเนี่ยต้องดูวัตถุประสงค์การทำถนนนี้ก่อนท่านมีวัตถุประสงค์อะไรเดิมๆนี่บอกว่าเพื่อแก้ปัญหาจราจร หลังๆนี่บอกว่าจะเชื่อมตะวันตกตะวันออกเพื่อไปทวาย นี่เพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่มนะฮะ เดิมนี่เพื่อแก้ปัญหาจราจร การแก้ปัญหาจราจรมันต้องส่งผลกับคนที่อยู่ในแอเรียนั้น ไม่ได้ส่งผลกับคนที่ผ่านแอเรียนั้น การเชื่อมต่อระหว่างตะวันออกตะวันตกเนี่ยมันเป็นการเชื่อมคนให้เดินทางผ่านการเดินทางผ่านเนี่ยเรามีวงแหวนรอบกรุงเทพมันมีทางเลือกได้ เมื่อมีทางเลือกอย่าลืมนะฮะเราศึกษานะครับนี่นี่ท่านให้ บริษัท consult นี่ศึกษานะครับการศึกษานี่มันต้องเปิดกว้างนะอันนี้เรามีตอม่อบังคับอยู่แล้วเออหรือต้องไปตอม่อนี่นะเพราะมีตอม่อไปแล้ว
ฮะ
อย่างนี้ศึกษา
ตอม่อตรงเกษตรนวมินทร์
เพื่อ ศึกษาเพื่อหาความเหมาะสมให้กับโครงการไม่ใช่ศึกษาความเหมาะสมจริงๆผมฝากทางรัฐบาลไว้ เงินทองเนี่ยมันจ่ายได้เพื่อความปลอดภัยของอนาคตของประเทศชาติเนี่ยคือ นิสิตตั้งสามหมื่นสี่หมื่นคนเรียนอยู่เนี่ย เราเราว่าไม่หนาแน่นหรือยังไงครับบริเวณเกษตรนี่ไม่หนาแน่นไม่ไม่ไม่แคร์ความปลอดภัยของเขาหรือไงถ้าเป็นลูกหลานท่านว่าไงท่านเรียนอยู่ในตึกนั้นนะ
ครับ
ผมลองคิดดูนะครับลูกท่านเรียนอยู่ในตึก